สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันกับเรื่องราวของ PHARITA นะครับหลังจากที่คลิปเต้นของน้องแพรเนี่ยถูกลงไว้ใน TikTok แล้วก็ IG ตอนนี้กระแสมาแรงมากไวรัลหนักสุดๆไปเลย ทั้งเจ้าของเพลงมาคอมเมนต์นะครับและในตอนนี้ยอดต่างๆเนี่ยก็แตกแตนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง TikTok เองนะครับที่ยอดกดไลค์เนี่ยทะลุ 1.6 ล้าน คอมเมนต์ 20,000 บวก ยอดกดบันทึกหรือว่ากดเซฟคลิปเนี่ยก็จะแตะหลักแสนแล้ว และที่สำคัญเลยยอดแชร์เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ100,000บวกบวกขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นยอดที่โหด และแฟนๆบอกว่าครั้งนี้คลิปของมาดามริต้าหรือว่าน้องแพร PHARITA ปังจนถึงขั้นยอดแชร์เนี่ยทะลุหลักแสน ถือได้ว่าเป็นคลิปแรกเลย แล้วก็เป็นเพียงแค่คลิปเดียวในช่อง TikTok ของ BABYMONSTER ที่มียอดแชร์ออกไปเนี่ยทะลุหลักแสน PHARITA เลิศมาก famous สุดๆนะครับจึ้งสุดใจคลิปนี้ Shake It to the Max ของ PHARITA ใน TikTok แรงโคตรๆแต่ว่าไม่ได้แรงเพียงแค่ใน TikTok เท่านั้นทางฝั่ง IG นะครับยอดวิวตอนนี้ 10 ล้านบวกบวก 10 ล้านแตกไปเป็นที่เรียบร้อย ยอดกดไลค์ก็กำลังจะทะลุหลักล้านเช่นเดียวกัน และคอมเมนต์อีกมากมายเกือบหมื่นคอมเมนต์นะครับ โอ้โหมาแรงมากทั้งใน TikTok และใน IG PHARITA เลิศสุดๆเลยกับคอนเทนต์นี้ นั่นก็คือ Shake It to the Max นะครับไหนใครเต้นใครเล่น TikTok ใครเล่น IG แล้วก็ไปทำ challenge นี้ตามน้องแพรกันแล้วบ้างคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ PHARITA เสิร์ฟหนักมาก ตั้งแต่ทำผมบลอนด์มานี้โอ้โหกระแสแรงขึ้นสุดหูสุดตาเลยทีเดียว คอมเมนต์เนี่ยแตกแตนไปด้วยคำว่าสาวผมบลอนด์แฟนคลับเนี่ยแห่มาเมนอวย PHARITA กันเต็มที่มากๆเลยนะครับความแซ่บของสาวผมบลอนด์มาเจอกับท่าเต้นใน Shake It to the Max ทำให้คนเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์อวย PHARITA กันเพียบอินเตอร์เนี่ยก็ love PHARITA กันสุดๆ ส่วนแฟนไทยก็อึ้งกับความสวยของน้องแพรในผมสีนี้แฟนเกาหลีเนี่ยเขาก็อวยยศกันเต็มที่ตั้งแต่เห็นที่สนามบินกันแล้วนะครับส่วนสิงคโปร์กับฮ่องกงนั้นที่ PHARITA ไปเยือนมา2ที่ก็โดนตกไปเต็มๆ ตอนนี้ PHARITA คือกินบ้านกินเมืองไปหมดแล้วจริงๆ แม่สาวผมบลอนด์สวยมากสวยจึ้งสวยปัง Shake it to the max กันไปเลย